สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ Nookao ไปพ้อเห็ดผึ้งเนยค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ Nookao ก็เลิกโรงเรียนแล้ว รอรถบัสเนาะ Nookao จะพาพี่น้องไปเก็บค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก็จะมีเมือก กรอบดีดีว่ะ ท้ายเหรอ เห็ดผึ้งเนยพี่น้อง ไม่ใช่ แก่นี่ เอาได้อยู่นะ เห็ดผึ้งเนย เพิ่งเคยกินครั้งแรกพี่น้อง Voitaki พะนะ เขาเจ้าเอิ้นภาษาฟิน เห็ดผึ้งเนย เขาเจ้าว่าลอกหม่องนี้ว่าซั่น แซ่บคัก หอมคือเนยเลย นี่ดอกนี้ อันนี้ดอกงามเนาะ อันนี้ก็ใช่ไหม ดอกเกิดใหม่ ได้เลือกเอาพี่น้องเอ้ย หนอนหลายโพด ไปต่อค่ะ เอ้ย หนอน อ๋อ อันนี้หนอน เอาไม่ได้ โอเค นี่ ลอกแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดบ้านเฮาจั่งลอกค่ะ โอ้ย เห็ดน้ำหมากเฮาตอนนี้ เห็ดน้ำหมาก ผึ้งเนย เพิ่งเคยกินปีแรกค่ะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่ากรอบดีดีว่าซั่น แต่ว่าก่อนเฮาจะกินอิหยังเฮาก็ต้องลอกออกก่อนค่ะ ขอนี่เด้อ ไปต่อพี่น้อง เป็นกลุ่มค่ะ เห็ดผึ้งเนย เอา นี่จ้ะพี่น้องหาใส่กันหาใส่กัน ว้าเกือบบ่เห็น เกือบเหยียบนะนี่ ถ้าดูไม่ดีไม่เห็นเลย ดอกนุ่มตะเปะตะแปะเลย พี่น้องเอ้ยงามค่ะ ไปต่อค่ะ เกือบบ่เห็น พอได้อยู่ดินี่ ขากรอบดีดี เน่า ว้าย ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ เนี่ย ย่านแต่เน่าหลาย อุ้ยบ่เน่าบ่เน่าบ่เน่า เอาได้อยู่ ผึ้งเนยพะนะเขาเจ้าว่า เฮ้ย สะอ่อน ดอกนี้มันจะได้บ่เนี่ย เฒ่าแล้ว เอาไว้นี่ล่ะเอาไว้เป็นพันต่อ อันนี้ได้ใส่จะเน่าอะไรเนี่ย เน่ายัง ว้าย ไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย ไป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  พี่น้อง
มันชอบอยู่ตามหญ้าคา
ใช่ใช่ใช่ ว้าว ไปต่อ ลองหาลองหา เดี๋ยวลองหา เอา เดี๋ยวมันปูหลวง อุ้ย หาหมูเพิ่นพี่น้องหาหมูเพิ่น แน่พอแล้ว ว้ายนี่ดอกนึง เดี๋ยวมันปูเหลือง ดอกนึงพี่น้อง ดอกนึง เนี่ย รอยคนเหยียบนะเนี่ยหรือเรา หรือพี่เมื่อเช้าป่ะ มันปูเหลืองพี่น้องเอ้ย เคยกินไหม สงสัยจะเกิดนานนะดูแล้วนะ เป็นแบบหยาบๆแล้ว
นะอีกดอก
มีเห็ดเหลืองเฉยเลยตรงนี้ เห็ดเหลืองมาเกิดที่นี่กันนี่นะ
ใต้ต้นนี้อาจจะมี
เห็ดผึ้งเนย มันจะได้อยู่แต่ ไปก่อนคงจะได้ นี่ อันนี้ดอกนี้ ดอกนี้งาม พอดอกนี้หมดแค่นั้นนะพี่น้องเนาะ ดอกแบบนี้ ไปดู สวยอยู่นะนี่ สวย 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 ค่ะ มา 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 บัดที่เห็ดพิษมาดอกงามแท้ ป้าบันเห็ดละโงกบ้านเฮา
อุ้ย เยอะมากเลยนะ เห็ดพิษ
ดูดิ นี่ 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 ผลกำลังขึ้นโพเพเวอยู่ เฮ้ย บัดที่เห็ดพิษละงามคัก ผลบ่เฒ่าพร้อม <laughs> ไปพี่น้องไปหาต่อ ลาพี่น้องกลับบ้านเถอะ เบิดแล้วมั้ง เบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้ว เบิดแล้ว นี่มาได้ ได้แกงอยู่เด้ นี่ นี่ ผึ้งเนย นี่ค่ะ ผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนย งามเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมันปูเหลืองค่ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็รอรถค่ะ รถบัสกำลังจะมานะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Nookao กะกราบขอบพระคุณค่ะ ที่เข้ามารับชม Nookao เนาะ ใส่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ Nookao เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นทางยูทูบ แล้วก็บ่ว่าจะเป็นทางเพจเฟซบุ๊กค่ะ สำหรับคลิปนี้ Nookao กะบ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย พอได้อยู่เด้ ไปกลับบ้านเฮาวันนี้พี่น้องไป เห็ดนั่นแหละ กินได้คือกัน บ่เอาค่ะ เอาไว้เพิ่น ป๊าด เห็ดผึ้ง ดีนะ บ่มีคนเหยียบ ไป เห็ดผึ้งกำลังเกิดพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย เห็นไหม อื้อหือ ถอดถุงมือว่าหั่นพี่น้อง กำลังจะกลับบ้าน รอรถ นี่ดอกแรกเฮา ดอกงามพร้อม อื้อหือ ตุมูตุมิ ว้าย เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย ไปพี่น้องไปกลับบ้านมาเนี่ย เฮ้ย ได้งามคัก ไป ลงจากรถบัสได้พี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วไหนกลับบ้านลงจากรถบัสได้ พ้อเห็ด เห็ดผึ้งขาลาย อันนี้ใช่ไหม เห็ดผึ้งขาลาย อีกดอกหนึ่ง มาได้คนกุก เห็ดผึ้งขาลาย นี่บ่ พี่น้อง ไป เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เพิ่นได้ขาบ่ ขาได้แท้ เอาหมด ขาได้ ขาได้ ปาดมันก่อน ได้อยู่พี่น้อง นี่ดอกนี้ ลงจากรถบัสได้ เน่าละ อันนี้ลูกค้าได้ พ้อดอกใหญ่ดอกนึงนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะได้ดอกเพิ่นบ่ ถ้าบ่ได้ดอกอะ มึงขาเพิ่น ถ้าขาเพิ่นได้เฮาก็ได้ค่ะ นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง เอามึงดอกใหญ่ เอามึงดอกใหญ่ ดอกเท่าหน้าเฮาเลยตัวนี้ ดอกเท่าหน้าเฮาเลย นี่ บัดนี้มึงขา มึงขาเพิ่น เอื้อ โอ้โห ว้าย สะออนคักแท้ มึงไต่อันนี้เพิ่น ได้บ่ บ่ได้ดอก บ่คือดอกพี่น้อง แต่ว่าขาเพิ่นสิได้อยู่นี่ บัดนี้ คิดว่าขาได้อยู่ เดี๋ยวเราปาดขานี่ แม่ ขาวจนพูนเลย ว้าด แล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ด ว้าย สะออน ลงจากรถได้ มาพ้อเห็ดพอดีพี่น้อง มีแค่นี้แหละค่ะ ได้ประมาณหนึ่ง สอง สามขา สี่ดอกค่ะพี่น้อง ไปพี่น้องกลับบ้านเฮาไปบัดนี้ บ๊ายบายค่ะ